เพราะว่าระดับน้ำยังท่วมสูงไหลเชี่ยวนะครับเจ้าหน้าที่ต้องออกแรงพยายามงัดประตูเหล็กออกมาครับใช้เวลากว่า10นาที ถึงจะดึงออกมาได้นะครับแล้วก็เปิดบานเลื่อนได้กว้างสุดแค่30เซนติเมตรเท่านั้นครับ เมื่อเปิดได้แล้วก็ยังเจออุปสรรคครับเพราะว่าภายในบ้านเต็มไปด้วยโคลนและข้าวของกระจัดกระจายเต็มบ้านครับไม่เหลือทางให้เดินต้องเดินเหยียบสิ่งของที่จมอยู่เพื่อไปยังชั้น2ของบ้านครับ ด้านบนมีผู้สูงอายุ2คนป่วยเป็นไข้ครับและไม่สามารถเดินได้ด้วยตัวเองเจ้าหน้าที่ต้องแบกลงมาครับ อีกคนต้องช่วยประคองผ่านช่องประตูเล็กๆก่อนจะช่วยกันยกขึ้นรถพยาบาลส่งถึงมือแพทย์ครับ ผู้สูงอายุ2คนนี้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เพียง2คนช่วงที่น้ำท่วมอยู่กันแค่2คนเท่านั้นนะครับ เพื่อนบ้านเป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่หลังทราบว่าทั้ง2คนป่วยและพยายามช่วยส่งน้ำส่งข้าวครับ ผมอยากจะรู้ว่าอย่างคุณยายสองคนนี้เขาอยู่ที่นี่ยังไงครับ
ครับผม อ๋อคือเขา คนที่ไปทีหลังนี่นะเขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
ครับ อืม
ป้ายเขาบอกมีป้ายมีเด็กนักเรียนอะไรมาสอนแกก็สอนนะที่โต๊ะอะไรเยอะแยะที่ล้มแล้วในหน้านะเป็นโต๊ะ ที่สอนเด็ก เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
อืม ครับ
ไทยพม่าอะไรเงี้ย
เขาอยู่กับใครอะครับ
ที่อยู่สองคนนะแต่ว่ามีหลานอยู่ที่เชียงใหม่แต่ติดต่อไม่ได้
อ๋อ
นานๆมาที
อันนี้คือช่วง3 วันที่ผ่านมานี่อยู่กันยังไงครับดูแลกันยังไง
ก็นี่แหละก็ช่วยเหลือกันตามภาษานี่แหละอาศัยแฟนผมที่อยู่ข้างบนน่ะเป็นคนแบบคอยเอาน้ำเอาอะไรให้
อืม